สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอากง PCP ทาง PCP Channel นะครับ อยู่กันในเกมโรงพยาบาล 13 ใน part ที่ 5 กันแล้วนะฮะ ก็มาดำเนินเนื้อเรื่องกันต่อเลย ผมจำรหัสไม่ได้ไปหนึ่งนะ 638264 เป็นรหัสเปิดคอมนะครับผม น่าจะใช่แหละ เพราะครั้งที่แล้วเราใส่รหัสพวกนี้ไปแล้วมันไม่ใช่ อ่ะโอเค เรามาใส่รหัสใหม่นะฮะ <coughs> 638264 มันต้องใช่แล้วล่ะ มอบอำนาจ เครื่องอ่านบัตรไม่ได้เชื่อมต่อคืออะไรวะ ปลดล็อกดำเนินการปลดล็อกกุญแจอิเล็กทรอนิกส์คืออะไรอ่ะ อ้าว ตู้นี้เปิดแล้ว อุ๊ย เอกสาร แต่ก่อนอ่านเอกสารขอเก็บกุญแจก่อนนะครับ ขออนุญาตติดตั้งรั้วกั้นเนื่องจากเครื่องกำเนิดไฟสำรองเก่ามาก หน้าต่างกุญแจอิเล็กทรอนิกส์ชั้น 3 จะล้มเหลวเมื่อไฟดับ ก็คือชั้นที่เราอยู่นี่แหละ เพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วย ต้องติดตั้งรั้วสแตนเลสกั้นหน้าต่าง อนุมัติ เอาไม่มีหน้าอื่นเปิดไปแล้วเหรอ มีอะไรอีกไหมอะไรเนี่ย เอกสารอ่าน เนื่องจากโรงพยาบาลให้การรักษาโดยวิธีที่สุดโต่งแก่ผู้ป่วยทางจิตหมายเลข 13 ทำให้อาการหนักและบาดเจ็บ ผอ.กล่าวว่านี่เกิดจากแพทย์ที่ทำผิดเองไม่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาล อ้าว ไปโทษพนักงานซะงั้นน่ะ มีอะไรอีกไหม โอ้โห เอกสารเยอะจัง ประกาศลงโทษ เนื่องจาก C นี่คือน่าจะเป็นคน เนื่องจาก C ให้ร้ายโรงพยาบาลและทำให้เสียชื่อเสียง เปิดกุญแจอย่างผิดกฎหมาย และบุกเข้าห้องผอ.โดยขโมยข้อมูลโรงพยาบาล ลงโทษโดยระงับการจ่ายเงินเดือนชั่วคราว เนื่องจากคำพูดและพฤติกรรมที่แปลก สงสัยว่ามีความผิดปกติทางจิต ต้องรับการวินิจฉัยทางจิตวิทยา ประกาศลงโทษการรักษาของเซียวที่ไม่ถูกต้อง ให้ร้ายโรงพยาบาล ทำให้เสียชื่อเสียง ช่วยผู้ป่วยหลบหนี ลงโทษด้วยการระงับการจ่ายเงินเดือนชั่วคราว เนื่องจากคำพูดและพฤติกรรมที่แปลก สงสัยว่ามีความผิดปกติทางจิต ต้องรับการวินิจฉัยทางจิตวิทยาอีกเหมือนกันนะครับ เอามีแค่สองหน้าเองเหรอ มีตรงไหนอีกไหมอ๋ออันนี้อ่านแล้ว ตุ๊ดๆตรงนี้ไม่มี นี่อะไรอ่ะ โอ้แม่เจ้า อย่าบอกนะ <coughs> เพื่อนๆเคยเล่นกันไหมครับ สมัยเด็กๆอ่ะมันจะเป็นการเรียงรูปภาพให้มันสมบูรณ์อ่ะ แต่อันนี้เหมือนจะเป็นการเรียงตัวเลขนะเนี่ย เดี๋ยวนะ มันมี1ถึง15 แต่แถวมันมี4แถว แถวละ4จุดมันต้อง16ไม่ใช่หรอ <coughs> มันจะเรียงยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวมันมีตัว A B C อยู่ข้างบน เรียงจากบนลงล่าง โอ้โห เริ่มจากซ้ายไปขวาใช่ไหมถ้าดูจากตัวอย่าง ABC เทคนิคที่ผมเคยเล่นเกมหรือไม่ใช่เกมดิเป็นของเล่นแนวนี้นะครับต้องเรียงจากข้างล่างขึ้นข้างบนแต่ว่าดูตรงนี้แล้วเนี่ย คงต้องเรียงจากข้างบนลงข้างล่างแล้วล่ะครับเดี๋ยวนะ โอ้โห สมัยก่อนชอบเล่นนะแต่ว่า ตอนนี้ อาจจะไม่ฉลาดเหมือนเมื่อก่อนแล้วแก่แล้วเดี๋ยวนะ ต้องค่อยๆไปอ่ะ เฮ้ยผิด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  โอ้ อ้าวได้ละ โอ้ โห กว่าจะได้ อะไรเครื่องอ่านบัตร เอามาทำอะไรครับตรงนี้มีอะไรอีกไหม เอกสารตรงนี้เหมือนจะอ่านแล้วโอเค เหมือนจะเป็นแฟลชไดรฟ์อะไรสักอย่างหนึ่ง ใช้กับคอมได้ปะ อ๋อโอเค เครื่องอ่านบัตรนี่เอง <coughs> อันนี้คืออ่านแล้วใช่ไหมตุ๊ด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 ยัง อ๋อต้องกดมอบอำนาจ โอเคมอบอำนาจเรียบร้อยบัตรดร.เฉียวนะฮะ เอาไปทำอะไรต่อไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ไป ขึ้นบันได ขึ้นบันไดชั้น3กุญแจเนี้ยสามารถไขตรงนี้ได้หรือยัง อุ้ยไขได้แล้วเว้ย ไปละจ้า อะไรให้ตายเถอะ มีหน้าต่างกุญแจอิเล็กทรอนิกส์อีกชั้นหนึ่งโอ้ย ถ้าเปิดแล้วหาเชือกยาวได้อีกเส้นแล้วก็ น่าจะออกไปจากที่นี่ได้แล้วจริงดิ โอเค มันยังไม่ใช่ทางออกนะนี่คืออะไรทำอย่างไรถึงจะหากุญแจได้ เหลือประตูสุดท้ายที่ยังเข้าไม่ได้คืออันนี้แหละอ่ะเข้าไป บทที่5หลบหนี ให้ฉันออกไป ใครมาเขียนไว้ห้องกายภาพบำบัด ห้ามผ่าน บนพื้นมีอะไรไหม อุ๊ยยังไม่กดเข้าไปเลยแต่มันเข้าไปแล้วอะ เฮ้ยหุ่นนะเนี่ย ผนังเหมือนมีสวิตช์ไฟสั่งการด้วย เสียงคืออะไรวะ สวิตช์ไฟไหนหยุดอุ้ย เฮ้ย อ้าว แล้วไฟดับได้ติดติดดับดับคืออะไร สวิตช์ไฟ เฮ้ยหุ่นมันเปลี่ยนที่ได้เหรอ มืดไปมันมองไม่เห็น เหมือนจะเป็นหุ่นนางแบบแล้วไงอ่ะ ทำไมหุ่นมันขยับได้อ่ะเฮ้ย อุ้ยมันไกลเกินไปแล้ว เอ้า มึงคิดว่ามึงอยู่ในเทคหรือไงเนี่ยทำไมมันเต้นอย่างนี้ เอ้า แล้วนี่คืออะไร รหัสผ่านโอ้โหกี่ตัววะเนี่ย มันเยอะเกินไปแล้วเฮ้ยอุ้ย เอ้ย เปิดค้างเฮ้ยอุ้ยอะไรวะ เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ มือถือเกือบลั่นเดี๋ยวมันมองไม่เห็นเอามันหายไปไหนแล้ววะ เฮ้ยเดี๋ยวคำใบ้เมื่อกี้นี้ยังไม่ได้อ่านเลย อะไรอ่ะ230 232อะไรวะ05183เฮ้ยรหัสอะไรอ่ะ4747อะไรวะ2392เฮ้ยเป็นรหัสกระเป๋าป่ะ เหมือนตัวหุ่นมันทยอยบังอะไรอะไรไม่รู้อะ อะไรวะ7747 23 23ก่อนแล้วกันนะอ่ะมา มันยังเซฟไว้อยู่ไหมโอเค แล้วก็05เหรอ05โอ้ย หลอน อะไรอ่ะ41เหรอตะกี้นี้แวบๆ92เหรอ ตะกี้441อะไรวะอุ้ย183อุ้ยเดี๋ยว แล้วก็ตะกี้มันเป็น92 747สุดท้ายคือ7747เฮ้ยเลย โอ้โหมือสั่นหมดแล้วเนี่ยอยู่ดีมีตัวอะไรห้อยหัวลงมา เอ้าใช่ป่าวะใช่ด้วยอะไรอ่ะกุญแจ อีกแล้ว โอ้โห แล้วจะไปไหนได้เนี่ย มันห้องนี้ไม่มีทางไปต่อเลยนะเนี่ย โอ้ยร้อน ประตูนี้เข้าไม่ได้กุญแจเรามีเข้าได้ด้วยไป โอ้โห หุ่นอีกแล้ว นี่อะไรอ่ะเครื่องรับวิทยุซาเบลเหรอ หืม นี่คืออะไรอ่ะ อุ๊ย เครื่องปั๊มหัวใจเหรอ โอ้โห แล้วกูนาใส่รหัสผ่านกูจะไปรู้ไหมเนี่ย อะไรเยอะแยะเลยตู้นี้มีอะไรบ้าง ไม่มีเลยเหรอแล้วให้กูเปิดทำไมวะ อีกห้องหนึ่งอุ้ย ตุ๊กตาเยอะจัง อุ้ย เฮ้ย ตรงนี้รื้อได้ อะไรอะตัวควบคุมความเสียหาย ดูเหมือนจะเสียหมดแล้ว หนักและแข็งแรงมาก นี่อะไรเตาไมโครเวฟเหรอ อุปกรณ์ที่ใช้แล้ว ไม่รู้ว่าเป็นอุปกรณ์อะไรแต่มันหนักมาก เอ้า เครื่องปั๊มหัวใจอีกแล้วเหรอ ไม่มีไฟ อันนี้คืออะไรอ่ะ อุ้ย หุ่น มีอะไรตรงหุ่นไหม ไม่มีเลย งงตรงนี้จริงๆ แล้วตู้เปิดมาเพื่ออะไรอ่ะ เฮ้ย เอกสารเหรอ เอาอ่าน ดูสกปรกไปหมดเลย ผู้ป่วยจุดๆๆที่มีอาการจุดๆๆแตกแยกหนักจุดๆๆและมีแนวโน้มจุดๆๆบุคลิกแตกออกมาใหม่จุดๆๆหลังจากได้รับ ผลก็ได้รับกระทบกระเทือน คาดคะเนว่าระยะแรกอาการจุดๆๆไม่หนัก ระยะหลังเพิ่มจุดๆๆเหมือน เกิดจากจุดๆๆสะกดจิตบำบัด เมื่อกำเริบจุดๆๆยากที่จะดูแล ยากที่จะดูได้จากคำพูดและพฤติกรรมจุดๆๆว่าผิดปกติจุดๆๆโอ้จะถึงจุดไคลแม็กซ์แล้วเนี่ย ความชัดเจนเฉียบคมแต่อ่อนไหวจุดๆๆระแวงมีแนวโน้มหลงผิดจุดๆๆบางทีสับสนระหว่างจุดๆๆคนจริงคนปลอมจุดๆๆแนบ เนื่องจากสถานะผู้จุดๆๆต้องแอดมิดที่นี่เพื่อรักษาให้ผู้ป่วยจุดๆๆเต็ม จึง นำห้องเก็บของหมายเลข1จุดๆๆเป็นห้องหมายเลข0 3013จุดๆๆสำหรับผู้ป่วยขอให้ผู้ป่วยที่เกี่ยวข้องจุดๆๆเคลียร์ห้องไม่ให้จุด เหลือของใช้ส่วนตัว3013คืออะไรวะ เป็นรหัสอะไรอ่ะ เอ้ามีแต่แฟ้ม เอกสารแค่นี้เปิดตู้เพื่อมาอ่านเอกสารเนี่ยนะ อะไรอ่ะ หุ่นนี้ใส่เครื่องแบบหมอแล้วมีกากบาท2อันคืออะไรวะ ปลายเข็มที่หักแล้วอ๋อ เหรอ แล้วรหัสนี่คืออะไรเนี่ย เฮ้ย นี่ไง4322 4322รหัสผิดพลาด ไม่ใช่รหัสนี่หรอวะเนี่ย นี่แต่มันมีลูกศรหมุนๆด้วยนะ ไม่รู้ว่า2234เหรอ ไม่ใช่อีกอะ โอ้ยอะไรวะ กลับไปในห้องเดิมอุ้ย ต้องมานั่งเปิดไฟอะไรอีกไหมเนี่ยนี่อะไรอะเฮ้ยมันวางได้อุ้ย เฮ้ยมันหายไปทำไมตุ๊กตามันไปอยู่ตรงนู้นหมดอะ แค่วางของไว้ตรงโต๊ะแค่นี้เอง แล้วนี่อะไรอะ สายไฟเหรอ มันทำอะไรวะเนี่ย โหนี่รหัสทั้งหมดเลยเหรอเนี่ย เอ๊ะแล้วเราวางอะไรได้อีกไหมอุ้ย วางได้ วางเพื่ออะไรวะ นี่อะไรอะ ต้องย้ายไปกระดานที่ใหญ่กว่าเท่านั้น อุ้ย puzzle อีกแล้วแม่เจ้าอย่าบอกว่าอย่าบอกนะว่าต้องเรียงจากเล็กไปใหญ่อะไรนั่นน่ะ โอ้โหเดี๋ยวนะ งานหยาบแล้วทีนี้ กี่ชั้นวะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวนี่ฝากนี่นี่ไว้นี่แล้วกูจะไปไหนต่อแล้วเนี่ย นี่ฝากนี่อันนี้ฝากนี่อันนี้ฝากนี่อันนี้ฝากนี่เพื่ออันนี้มานี่โอ้โห หยาบแล้วงานหยาบแล้ว นี่กลับมานี่นี่มานี่นี่มานี่ และอันโอ้ยเดี๋ยวโอ้ นี่มานี่ก่อน นี่มานี่ อันนี้ฝากนี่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 อุ๊ยไม่ได้ดิ มันไปต่อไม่ได้ <laughs> เดี๋ยว โอ้ย นี่ฝากนี่อันนี้ฝากนี่ อันนี้ฝากนี่และ อันนี้ฝากนี่ อันนี้ฝากนี่ อันนี้มานี่ โอ้ยเดี๋ยวนะ มันกลับมาที่เดิมมาเนี่ยต้อง โอ้ยได้นาที โอ้ย แล้วไงต่อ อุ๊ยข้างล่างนี้มีอะไร เอกสารอ่าน ผูกเสื้อผ้าของทุกคน จะออกจากหน้าต่างได้กุญแจตู้เก็บเสื้อในห้องแต่งตัวอยู่ไหนฉันมีวิธี ให้เขาพูด เอกสารอ่านฉันไม่ได้บ้าล้วนต้องการทำฉันไม่ได้บ้าล้วนต้องการทำร้ายฉันสะกดจิตบำบัดนั้นเยี่ยมมาก อย่ามาหาว่าฉัน อย่ามาหาฉันคุณไม่ควรเห็นมัน เธอก็เหมือนกันกระจกทำให้คุณหาตัวตนที่แท้จริงของตัวเองได้ดังนั้น ไอ้คนนั้นไม่ใช่ฉัน คุณคิดว่า ฉันเปิดรหัส ผ่านของตู้ไม่ได้เหรอ รหัส ตู้ในคลังใช้เกณฑ์เดียวกันละสิ ฉันยังจำกุญแจตู้ก่อนหน้านี้ได้ 5840987910 7346 รหัสที่ถูกต้องคือ 580890 ถึงเวลาแล้ว ทุกคนโล่งใจแล้ว เสี่ยวซี ฉันมาหาคุณแล้ว อะไรวะ มีเลือดด้วย โอเค น่าจะเป็นเอกสารอะไรสักอย่าง โหรหัสอีกแล้ว นี่ก็รหัสอีกแล้ว โอ้ แล้วทำไมเดี๋ยวตะกี้เราทำอันนี้ได้แล้ว แล้ว ระดับความสูงถึงแล้วคืออะไร อุ๊ย ตรงนี้มีอะไรอะ แม่เหล็ก ดึงดูดโลหะ ลูกเต๋าอีกแล้วเหรอ ลูกเต๋าหน้า4226คืออะไรวะ4226แปลกจัง ตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้ง แต่ว่าไอ้ตู้เนี่ยรหัสอะไรอ่ะ 891371025 7ข้างล่างคือ8156เดี๋ยวนะ มันสัมพันธ์กับเอกสารตรงนี้เปล่าวะ ที่บอกว่ารหัสผ่านที่ต้องคือ580890 580890รหัสผ่านไม่ถูกต้อง ว่าแล้วมันต้อง ไม่ง่าย แล้วมันคืออะไรวะเนี่ย แต่ที่รู้คือรหัสน่าจะ6ตัวแหละ 5840987910แล้วทำไมรหัสที่ถูกต้องคือ580890ล่ะ580เลข5เลข8เลข0เลข8เลข9เลข0แล้วเลขที่เหลือมันไปไหนหมดอ่ะ <laughs> เลขที่เหลือคือ4 4 1 4 1 0ที่มันหายไป4 1 4 1เอ้ย47เนาะไม่มี417 417แล้วมันสมภูมิแล้วมันสัมพันธ์กันยังไงวะเนี่ย417อาจจะเป็นตัวอย่างในการคิดรหัส แต่ว่ารหัสที่เราเป็นโจทย์ของเรามันคืออันนี้มากกว่ามั้ง หรือว่ามันจะไม่นับตัวซ้ำเหรอ8ตัดเลข8ออกตัดเลข1ออกตัดเลข5ออกตัดเลข6ออกอย่างเงี้ยเหรอ ถ้าอย่างงี้รหัสมันก็จะได้เดี๋ยวนะ ไม่มีเลข8ก็ต้องเป็นเลข9 1 3 7 0 7โอ้ โหคนมันจีเนียสนะฮะลื้อเลย นาฬิกาเพื่อนเหรอเนี่ย อะไรอ่ะมีรอยแตกแล้วยังไง ใช้อันนี้ได้ไหม นาฬิกามีรอยแตก นาฬิกามีรอยแตกจุ๊ย เอาอะไรไปทุบได้เนี่ยแล้วนี่คืออะไรเข็มนาฬิกา โอ้โห ทำนาฬิกาเพื่อนแตกนะฮะนี่อะไรเทปกาวไว้ทำไมล่ะครับ พันสายไฟอะไรไม่รู้ โอ้โหของเพียบเลยเกลื่อนเลยตรงนี้นาฬิกาเหมือนเดิมไม่มีอะไร อุ๊ยนี่อะไรอ่ะ เฮ้ยมีร่องด้วย ข้างในมีร่องมันแคบเกินไปยื่นมือเข้าไปไม่ได้ เหมือนเป็นเศษโลหะอะไรสักอย่าง อุ๊ย เอาแม่เหล็กดูดเป็นเข็มไฟฟ้า ไอเทมเราเยอะแล้วในตอนนี้ คือหลังๆนี่แบบ ยากมากเลยอะ จะ puzzle อะไรอีกก็ไม่รู้ และอันนี้คือรหัสอะไรเนี่ย เอ้ยไอหน้าลูกเต๋าเมื่อกี้ป่ะ ไอหน้าลูกเต๋าในห้องเมื่อกี้ป่ะโอ้โหต้องกลับไปดูอีกแล้ว เดี๋ยวนะ หน้าลูกเต๋าตรงไหนวะข้างบน4226 4226อ่ะ มันหน้าเดียวกันกับไอ้ตะกี้เปล่าวะ อันนี้4322 4226ก็แล้วกัน4226รหัสผ่านผิด มันมีหมุนหมุนตรงนี้ด้วยคืออะไรอ่ะ4226 4226หรือว่ามันจะ ตรงข้ามกับ หน้าเต๋า4226ตรงข้ามกับหน้าเต๋าก็คือ6 2 2ก็คือตรงข้าม2ก็คือ5 5 6 5 5ตรงข้าม6ก็คือ1เย็ดโด <laughs> ถูกได้ไงวะเนี่ย <laughs> นี่กูมั่วถูก ปวดฝังเข็มผู้ป่วย ไม่ถึงไอหุ่นนี่เหรอ แล้วอ๋อเข็มที่เราเก็บได้ ใส่เข้าไปได้ปะ ฝังเข็มอะไรวะ อย่างหนึ่งก็ตรงนี้แล้วไงอะ ปลายเข็มนี้ถูกหักออกแล้ว เอาเข็มมาต่อกันได้ปะ โอเคเอาสกอตเทปพันนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็ใช้สายไฟรัดเอา แล้วยังไงต่อ กด กำลังรักษาอยู่จืดจืดเครื่องปั๊มหัวใจอุ๊ย จบการรักษาแล้วทำไมมันกระพริบกระพริบอ่ะ เฮ้ย มันอ้าปาก กุญแจ ที่สามารถเปิดตู้เก็บของทั้งหมดในห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าได้ ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าไหนวะ แล้วนี่คืออะไรตกลง สายไฟไม่ทำอะไร ว่าใช้กับอุปกรณ์อะไรก็ได้ อุ๊ย ฟองน้ำที่เราชุบน้ำเอามาใส่บนหัวได้เว้ย ไปแปะเพื่ออะไรวะ ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าใช่ห้องข้างล่างป่ะโอ้โหกูย้อนไกลเลยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ห้องเปลี่ยนเสื้อ ตรงนี้ป่าวะ เอ้ยไม่ใช่ ห้องโอ้ยมึนแล้วเนี่ยห้องเปลี่ยนเสื้ออยู่ไหนวะนี่ไง ห้องอาบน้ำห้องเปลี่ยนเสื้อ กุญแจ เฮ้ยเปิด อะไรอีกเนี่ยเอาเสื้อผ้ามาพันกันทั้งหมดเลือกเสื้อผ้ากลุ่มหนึ่งก้าวข้ามเสื้อผ้าอีกกลุ่มหนึ่งที่ใกล้กัน ไม่ว่าจะเป็นแนวนอนหรือแนวตั้งกระโดดไปที่ช่องว่าง กลายเป็นเสื้อผ้าก้อนใหม่ได้เมื่อจบเกมแล้วเสื้อผ้าจะกลายเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันถือว่าสำเร็จ โอ้โห puzzle อีกแล้วครับท่าน เออได้สักที โอ้ยโคตรยากเลย